สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ คนที่ผูกดวงมาแล้วนะคะ เวลาเกิดตรงกับลัคนาเมถุนก็เข้ามาฟัง ส่วนคนที่ไม่รู้เวลาเกิดของ ลัคนาเมถุนก็เข้ามาฟังเป็นแบบ ราศีค่ะ คนที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม เป็นราศีเมถุนนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องความรักก็ฟังเป็นการเล่าเรื่อง จากไพ่นะคะ สนุกสนุกแล้วกันค่ะสำหรับคนที่มีปัญหามีประเด็นนะคะ อย่าใช้การทำนายนี้ไปตัดสินความรักของคุณนะคะ แต่ คุณสามารถ เอาคำทำนายนี้ไปปรับเปลี่ยนแล้วก็แก้ไข ปัญหาชีวิตของคุณได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอดีตให้กับชาวเมถุน ขอ5ใบค่ะ ขอ5ใบให้กับชาวเมถุน เรามาดูกันดีกว่าว่าอดีตที่ผ่านมา ชาวเมถุนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ราชาเหรียญ 9ไม้เท้า 1เหรียญ 5ไม้เท้า The Magician ความรักที่ผ่านมาของชาวเมถุนนะคะสำหรับคนที่มีปัญหามีประเด็นมี เขาเรียกว่าในเรื่องความรัก คนที่เคยเกิดปัญหาขึ้นตัวคุณเองบางทีอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ ต้องการความ perfect ใน เขาเรียกว่าอะไรในชีวิตประจำวันนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่เคร่งเครียดในเรื่องการ ทำงานทำเงินก็ได้ค่ะแบบ ความรักที่ผ่านมาบางครั้งคุณอาจจะมองว่ามีปัญหานะคะมีเรื่องของ การนอกใจ การที่มีใครคนหนึ่งแอบนอกใจคุณน่ะ อาจจะเป็นคู่ของคุณหรือตัวคุณเองก็ได้ที่มีปัญหาในเรื่องมือที่3แต่มันก็ได้ เปิดโอกาสให้คุณได้ทำอะไร ใหม่ๆไปบ้างแล้วนะคะ สำหรับชาวเมถุนปัญหาที่วุ่นวายปัญหาเรื่องที่ไม่เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองสามารถรับมือกับมันได้บางคนที่ออกมาจากความสัมพันธ์แย่ๆตัวคุณนะคะ มองว่าปัญหาเหล่านั้นน่ะมันได้ผ่านไปแล้วนะคะ มันได้ผ่านไปแล้ว มันไม่สามารถมาทำอะไรให้จิตใจคุณสับสนวุ่นวายได้อีก เพราะว่า เรื่องมันเกิดขึ้นมามากแล้ว ตอนนี้คุณอาจจะดูรู้สึกนิ่งๆเงียบๆอยู่บ้างนะคะอาจจะมีเหมือนกับว่าความมั่นใจในตัวของคุณเองบางทีมันรู้สึก ในเรื่องความรักอ่ะมันเหมือนลดน้อยถอยลงไป นะคะมันอาจจะมีเป็นเรื่องของบางทีตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ รู้สึกตัว รู้สึกว่า มันคนที่เป็นโสดอยู่อ่ะคุณจะรู้สึกว่า คุณสามารถปรับ ตัวเอง ให้เข้ากับสถานการณ์ให้เข้ากับเหตุการณ์ได้แล้วนะคะ ไม่ให้ความสำคัญในเรื่องความรักมากสักเท่าไหร่ จะไปมุ่งในเรื่องการงานมากกว่า จะมีความคือคุณมีคนเป็นคนที่มีความสามารถอะค่ะณตอนนี้เหมือนกับคุณ เป็น The Magician เป็นนักมายากลสามารถทำอะไรหลายๆอย่างคุณอาจจะไปทำงานหนักไปทำเงินใหม่ไปพบเจอเรื่องวุ่นวายกับคนรอบข้างที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของคนรักอาจจะเป็นเรื่องวุ่นวายของคนในครอบครัวเพื่อนฝูงหรือในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้คุณรู้สึกปวดหัวเหมือนกันนะคะเหนื่อยๆเบื่อๆกับ คนรอบข้างอะเบื่อเหลือเกิน เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายขอไพ่ขยาย5ใบให้กับ ชาวเมถุนนะคะ สี่เหรียญ10ถ้วย อัศวินเหรียญ1ไม้เท้า4ถ้วยเห็นไหมว่าตอนเนี้ย คุณรู้สึกชิลๆกับการใช้ชีวิตมากเลยมันอาจจะมีคนแอบส่องแอบตามอยู่ก็ได้อาจจะเป็นคนรักของคุณหรือคนที่คอยแอบชอบคุณหรือคู่ของคุณก็ได้คนที่มีคู่อยู่เขากำลังสืบเสาะ แอบมองแอบส่องคุณว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่นะคะเขาเห็นคุณมีความสุขมากเลย นะคะไพ่ สี่เหรียญคุณเห็นไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้มีความสุขเหลือเกิน กับสิ่งแวดล้อมด้านข้างของเขาและมีผู้ชายคนหนึ่งแอบอยู่ด้านหลัง แอบมองแอบส่องเขาแอบมองผู้หญิงคนนี้อย่างมีความสุขเหมือนกับว่าเขาคอยเป็นห่วงคุณอยู่ในใจลึกๆอ่ะ เขาไม่สามารถเข้ามาแสดงตัวแสดงตนให้คุณเห็นได้ว่าเขากำลังทำอะไรแต่เขาอยากสืบส่องอยากรู้ข่าวคราวของคุณเห็นคุณมีความสุข ได้แต่ปลื้มได้แต่คอยอวยพรให้คุณมีความสุข หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะที่รู้ว่า คนรักเก่าหรือคนที่คุณรักอ่ะเขามีความสุขแบบไหนคุณอาจจะได้มองเห็น สิ่งที่เขาทำว่า คนคนนั้นเขามีความสุขมากแค่ไหน นะคะ10ถ้วย บางครั้งมันอาจจะมีการกลับ มาพูดมาง้อมาขอคืนดี อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นแค่ความคิดของคุณก็ได้หรือคุณกำลังวาดฝันไว้ว่าถ้าหากว่าได้กลับมาพูดมาเคลียร์มาคุยกันอีกเนี่ย ตัวคุณเองจะทำยังไงนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวของ การที่คุณกับเขาหยุดชะงักกันไปนะคะ เป็นการ หยุดพูดหยุดคุยกันนะมันอาจจะมี การหวนนึกถึงวันเวลาเก่าๆก็ได้หรือบางคนอะอยู่ห่างไกลกันอะ คือหยุด เขาเรียกว่าหยุดสื่อสารกันไป หยุดสื่อสารกันไปทะเลาะกันไปหรือห่างกันไปมันก็หยุดอยู่หยุดชะงักอยู่นะคะหนึ่งไม้เท้าก็มีความคิดเดียวนั่นแหละ ก็บางทีก็ความรู้สึกคิดถึงนะคะ แต่ว่ามันมีคนไม่ชัดเจนด้วยนะ มันมีใครคนหนึ่งที่ไม่ชัดเจนไม่ว่าเขาหรือคุณก็ตามอ่ะอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ไม่ชัดเจนเพราะคุณยังไม่แน่ใจก็ได้นะคะ คุณยังไม่แน่ใจในตัวเขาก็ได้ เพราะอะไรบางที มันมีความรู้สึกที่ดีให้กันแต่คุณไม่มั่นใจคุณกลัวว่า สิ่งที่ คุณกำลังทำกำลังเจอมันยัง ไม่แฟร์ค่ะ อาจจะเป็นเพราะคุณกลัวความรักครั้งเก่า เวลาคุณเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครไปอย่างเงี้ย นะคะ มันก็จะเหมือนกับกล้ากล้ากลัวกลัว เหมือนกับคุณอาจจะเริ่มจีบเขาก็ได้อาจจะเริ่มพูดคุยมองหาความสัมพันธ์ที่ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ลองคบลองคุยดูคุณอาจจะคบกับคนใหม่ๆนะคะแล้วคุณก็อาจจะมองว่าเนี่ยลองพูดลองสื่อสารกันดูแต่ยังไม่ได้ใช่ความชัดเจนเพราะว่ายังไม่มั่นใจเดี๋ยวเรามาดู ไพ่สรุปของคุณ นะคะ5ดาบ8ถ้วย3ดาบ6เหรียญ10เหรียญเห็นไหมมันมีความผิดหวังมันมีความกลัวในใจลึกๆกลัวอะไรกลัวความผิดหวัง มันมีคนเข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกของคุณนะคะคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหลายๆคน หรือบางทีคนที่เข้ามาคุยคุณไม่มั่นใจเนี่ยเพราะคุณกลัวอดีตนะคะคุณกลัวความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดหรือเขาหรือคุณก็ตามที่ยังไม่ลืมคนเก่ายังมีคนเก่าเข้ามาอยู่ในหัวสมองของคุณบ้างเป็นบางครั้ง ทำให้คุณบางทีคิดจะเริ่มต้นใหม่กับใครคุณเลยรู้สึกไม่มั่นใจอ่ะ นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นการนึกถึงเรื่องราวดีๆที่เรามีต่อกัน ที่เคยมีต่อกัน ตัวคุณเองก็รู้สึกดีที่มีเขาเข้ามาดูแล แต่บางครั้งความคิดของคนเก่าที่ทำให้เราเจ็บปวดเข้ามาเป็นพักๆอ่ะ ทำให้คุณไม่กล้าที่จะเดินหน้าไปกับคนใหม่ๆอย่างเต็มที่จริงๆนะคะ มันมีการดูแล support กันอาจจะแอบมองแอบส่องหรือว่าคอยเป็นห่วงเป็นใยกัน แต่มันไม่ได้สามารถที่จะให้หรือว่าแสดงออกได้เต็มที่ 100% เหมือนที่เคยเจอเหมือนที่เคยทำมา บางคนบางคู่อะค่ะ คบกับคนเก่ามานานมีความรับผิดชอบย้อนหลังกันมานะคะอาจจะเป็น ครอบครัวเก่าสามีเก่าที่ต้องมีลูกมีกิจการที่ร่วมๆกัน ก็เหมือนกับจะต้องดูแลกันไปตรงนั้นมันไม่สามารถตัดขาดกันได้แต่พอมีคนใหม่เข้ามาคุณก็ไม่สามารถที่จะดูแลคนใหม่ให้ได้ 100% ก็เป็นไปได้ นะคะหรือว่าคุณมีความ เขาเรียกว่าอะไรมี เหตุผลส่วนตัวในเรื่องการเงินก็ได้ค่ะคุณอาจจะมองว่าการเงินของคุณยังไม่คล่องนักคุณจะไปดูแลใครสักคนอย่างเงี้ย มันเลยไม่เต็มที่นะคะคุณอาจจะให้เขาได้ไม่ support เขาได้ไม่เพียงพอหรือคุณอยากจะให้ใครเข้ามา support คุณก็ได้ นะคะชาวเมถุนนะตอนนี้มันดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็จะไม่ค่อยจะไปโฟกัสมากสักเท่าไหร่ จะไปโฟกัสเรื่องการงานแต่ส่วนความรักถ้าจะมีเข้ามา ก็เข้ามาได้นะคะก็เข้ามาได้ก็คือคุณไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็คือมีไปเรื่อยๆความชัดเจนก็ยังไม่มีให้ใครแต่เมื่อไหร่วันหนึ่งที่มันพร้อมมันทุกอย่างมันลงตัวคุณก็จะ อาจจะปุบปับขอแต่งงานเลยหรืออาจจะมีคู่กระทันหันเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะคุณปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตาค่ะคุณไม่ได้รีบร้อนหรือเร่งรัดที่จะมีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ของคุณดีกว่าค่ะ หลายคนก็ถามนะว่า แอดมินมือเป็นอะไรก็คือไปผ่ามือค่ะ ไปผ่าตัด ข้อมือ เป็นพังผืดนะคะ พังผืดที่ข้อมือ ก็ผ่าทั้งสองข้าง แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็ อีกข้างหนึ่งที่ไม่ได้ใส่ผ้าก๊อซก็จะเป็นแผลแบบนี้ค่ะ เป็นแผลแบบนี้นะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นเดี๋ยวอีก 2-3 วันก็จะไปตัดใหม่แล้วก็ จะดีขึ้นนะคะ แต่ก็ใช้มือได้ทั้งสองข้างส่วนอีกข้างนึงเป็นข้างซ้ายก็พันผ้าไว้ก่อนนะคะเพราะว่า พันผ้าแล้ว มันสับไพ่ไม่ค่อยได้สะดวกก็เลยถอด พักผ้าด้านขวาออกเพื่อที่จะ สับไพ่ใช้มือได้ดีกว่าแล้วก็ FC ก็จะได้ไม่ต้องตกใจว่าอุ๊ย เป็นอะไรมากมายหรือเปล่านะคะเอาล่ะเรามาดูไพ่คู่ของ เรามาดูคู่ของชาวเมถุนกันดีกว่านะคะ ขอ ใช้มือข้างเดียวก็ยังไม่ถนัดนะคะ แต่ก็ขอใช้วิธีนี้ไปก่อนง่ายดีแล้วก็ ไม่ต้องสับไพ่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวขอไพ่5ใบดูซิว่า คู่ของชาวเมถุนเขาคิดกับคุณยังไง จริงๆแล้วนะคะชาวเมถุนนะถ้าคุณช่วงนี้คุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักอ่ะมันก็จะไปโฟกัสในเรื่องการงานมากกว่า นะคะ เพราะว่าบางทีคนเรา มันมีเรื่องให้ต้องทำมากมายอะค่ะมันไม่จำเป็นจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของความรัก มากมายสักเท่าไหร่นะคะ เห็นไหม คู่ของชาวเมถุน เขาออกมาบอกว่า บางครั้งการที่เขานะคะได้เริ่มต้นทำอะไรอ่ะ เขาอาจจะมองว่าตัวคุณนะบางที เขาเห็นโอกาส เห็นความคิดของเขาเขาบอกว่าคุณบางทีก็ดื้อเหมือนกันน่ะไม่ยอมฟังเขานะคะ ไม่ยอมฟังเหตุผลไม่ยอมที่จะเปิดใจให้เขา เขามองว่าบางทีตัวคุณเองน่ะก็เป็นคนที่ ดื้อ มีการนำความรู้สึกที่ดีมาให้ แต่บางครั้ง เขามองตัวคุณว่า เป็นคนที่ เข้าใจยาก ทำให้เขาเลยไม่มั่นใจจริงๆอ่านยากอะค่ะบางทีมองว่า บางทีนะคะอาจจะมองว่าคุณเป็นคนเงียบๆนิ่งๆหรือเปล่า เงียบๆนิ่งๆไม่ค่อยสื่ออารมณ์มาให้เขาได้รับรู้ บางทีเขาก็ มั่นใจในความคิดของตัวเองอะค่ะ นะคะมั่นใจในความคิดของตัวเอง บางทีเขาเข้าใจคุณผิด หรือว่าคุณเข้าใจเขาผิดอะมันไม่มีโอกาสที่จะได้อธิบาย เขามองว่าปล่อยให้เวลามันอธิบายตัวมันเองไหม นะคะปล่อยให้เวลามันแสดงเขาเรียกว่า ทุกอย่างเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่า ใครเป็นยังไงเป็นแบบไหน การที่พูดมากไปบางทีมันอาจจะไม่ช่วยให้ความรู้สึกนั้นดีขึ้นได้นะคะแต่การปล่อยให้เวลามันผ่านไปอ่ะ บางทีมันอาจจะดีกว่าการมานั่งอธิบายก็ได้นะคะเขาบอกอย่างนี้แต่ถ้าคุณยังไม่เข้าใจเขานะคะเขาก็ ยังจะ ไม่ขอพูดอะไรปล่อยให้เวลามันผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูไพ่ ขยาย The Hierophant The Death สี่ไม้เท้า สามเหรียญ เจ็ดเหรียญ เขามองว่าบางทีนะตอนนี้เขาขอให้คุณนะคะ ทำตัวให้ดีเป็นคนดีนะคะ แบบ บางทีอ่ะ การเวลาที่มันเปลี่ยนไปอ่ะมันจะทำให้เราโตขึ้นเขาอยากให้คุณเป็นคนที่ มั่นคงกว่านี้นะคะอะไรที่มันจบไปแล้วก็ขอให้มันจบมาเริ่มต้นใหม่เป็นความสุขใหม่ๆเขามองว่าบางทีคุณต้องสร้างให้เขาเห็นต้องทำให้เขาเห็นมากกว่า ต้องกระทำให้เขาเห็นว่าคุณเป็นคนดีขึ้น หรือว่าบางทีอาจจะสลับกันก็ได้เขาอาจจะมองว่าเขาเป็นคนดีขึ้นเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกในวันนี้ ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเขาก็มองว่าเขาจะพิสูจน์ให้เห็นว่า เขาเปลี่ยนแปลงไปนะเขาดีขึ้นนะ เขาไปทำอะไรที่หลากหลายมากมายอ่ะ มันมีอะไรหลากหลายที่เขาต้องไปทำไปเลือก บางทีเขาอาจจะไปสวดมนต์ขอพรจากพระหรือเขาอาจจะไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมไปเห็นความรู้สึกในความจริงของตัวเองนะคะ จากที่เขาไม่เคยทำก็ได้ หรือเขาเห็นคุณเป็นคนดีมากขึ้นเมื่อก่อนเขาไม่เคยเห็นคุณสวดมนต์ปฏิบัติธรรมหรือว่าไปทำบุญตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอนานๆเข้าเขาเห็นคุณทำเขาก็มองว่าคุณเป็นคนดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นตรงนี้หรืออาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ต่างฝ่ายต่างโตขึ้นมีเหตุผลขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นรู้ดีรู้ชั่วอันไหนดีอันไหนไม่ดีแต่ก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นไปได้ว่า ยังสนุกสนานกับการใช้ชีวิตเวลาทำอะไรไปผิดผิดถูกถูกแต่ก็ยังมองว่ามันยังไม่ใช่ปัญหาแต่ณตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วความคิดโตขึ้นการกระทำที่ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะตัดไปได้มากขึ้นนะคะ บางทีคนเราอ่ะมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาประสบการณ์ของเรามันจะช่วยสอนเราให้ใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทมากขึ้นนะคะบางคนไม่เคยไปสวดมนต์ไม่เคยไปปฏิบัติธรรมไม่เคยใส่บาตรไม่เคยไปทำบุญ พอได้อยู่กับตัวเองนานๆเข้า พอได้ไปทำแบบที่ไม่เคยไปทำอ่ะ มันรู้สึกดีมันก็แบบมีจิตที่อยากจะไปทำต่อๆไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่สรุปของเขา5ใบ Wheel of Fortune 10ถ้วย 9เหรียญ คู่ของคุณเขาก็มาบอกว่า เขาอาจจะได้เจอความสุข ที่เขาไม่เคยมี กับ ครอบครัวหรือกับคุณหรือกับใครต่างๆรอบด้านนะคะมันเป็นความรู้สึก ของความรู้สึกที่ดีความรู้สึกเป็นคู่คนที่มาเติมเต็มชีวิตแล้วก็มา balance กัน ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนรักเก่าของคุณเขาก็จะบอกว่าตอนนี้เขาได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว เขาได้ไปมีความสุขกับครอบครัวเขาแล้วนะคะมันได้ balance หัวใจเขาเรียบร้อยไปแล้วสิ่งที่เคยอึดอัดสิ่งที่เคยเจ็บปวดเขาก็อภัยให้คุณหมดทุกอย่างแล้วแต่สำหรับคนที่มีคู่นะอยู่ตอนนี้เขาบอกว่า มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่นำพาคุณกับเขาได้มาเจอกันเขาอยากจะมีความสุขเขาอยากจะมีคุณเป็นครอบครัวนะคะแล้วก็เขาเหมือนกับว่า อยากให้คุณมาเติมเต็มชีวิตเขาให้มันสมบูรณ์แบบทั้งเรื่องการงานการเงินความรักเนี่ยเขาต้องการความสมบูรณ์แบบ เป็นอย่างนั้นนะคะแต่สำหรับคนโสดที่ไม่มีคู่คุณก็จะบอก กับใครต่อใครว่าตอนนี้คุณเจอชีวิตใหม่แล้วความสุขแบบโสดๆของคุณคุณมีความสุขกับพ่อแม่ญาติพี่น้องคนรอบข้างของคุณคุณไปทำบุญใส่บาตรไปปฏิบัติธรรมฟังธรรมสวดมนต์ไหว้พระคุณมีความสุขแล้วคุณยังไม่ต้องการคู่นะตอนนี้คุณมีความสุขกับการที่ได้อยู่กับตัวเองแล้วนะคะยังไม่อยากจะมีใครให้มันมาวุ่นวายสับสน ในหัวใจอีกถ้าเวลามันผ่านไปแล้ว หากว่าหัวใจคุณพร้อมที่จะมีคุณก็จะมีของมันเอง โชคชะตาจะจัดสรรคนคนนั้นเข้ามาให้คุณเองนะตอนนี้นะคะมันก็ มองได้ว่าชีวิตของคุณนะตอนนี้ถ้าคนที่โสดจะโอเคมากกว่าคุณจะใช้ชีวิต ให้กับตัวเองมากขึ้นคุณจะดูแลครอบครัวของคุณได้ดีขึ้นคุณจะ ใช้ชีวิต ที่ไม่เคยใช้ชีวิตที่ขาดหายไปกับการมีคู่ที่ย่ำแย่มานาน มันจะมาเติมเต็มณตอนนี้ของคุณด้วยตัวคุณเองแต่สำหรับคนที่มองว่า คุณต้องมีครอบครัวต้องรับผิดชอบคุณต้องรับผิดชอบ อะไรหลายๆอย่างทั้งด้านการเงินแล้วก็การงานเนี่ยคุณรับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมายเลย คุณก็จะพยายามที่จะ เอาพลังที่มีอยู่ในตัวณตอนนี้ ทุ่มเทให้ตัวเองมีความสุขบ้าง พยายามหาความสุขให้ตัวเองบ้างนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเรา มันเกิดขึ้นไป ตามอารมณ์ของเราในแต่ละวัน ตามดวงดาวที่มันหมุนไปแต่ละรอบของระบบสุริยะจักรวาล มันจะไม่มี ความสุขที่ถาวร แล้วก็จะไม่มีความทุกข์ที่ถาวรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปให้กับ ชาวเมถุนกันดีกว่าค่ะ ขอไพ่สรุปให้กับ ชาวเมถุนนะคะ3ใบ ดูซิว่า คุณจะใช้ชีวิต แบบไหน 7เหรียญ 2ถ้วย 3ถ้วย ไพ่สรุปมาบอกว่ามันมีอะไรมากมายหลายอย่างที่จะต้องให้คุณได้ไปทำ มีหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณที่มันมีตัวเลือกมากมายที่คุณจะต้องไปทำนะคะ คุณสามารถเติมเต็มชีวิตของคุณได้ด้วยตัวคุณเอง หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วขอให้คุณใช้ การเติมเต็มของคู่ของคุณให้มีความสุข บางคนที่โสดอยู่อาจจะมีพ่อแม่พี่น้องลูกหรือ ครอบครัวรอบด้านนะมาเติมเต็มชีวิตของคุณ คุณก็จะแสดงพลังตรงนั้นให้เขาได้เห็นว่า คุณเป็นคนที่มีความสุขมากแค่ไหน คุณเป็นคนที่ทำอะไรได้ดีมากแค่ไหนนะคะ จากแต่ก่อนที่เขาไม่เคยมองเห็นด้านดีของคุณเลย เพราะคุณอาจจะขาดหายไปจาก สิ่งที่เขาเคยเห็น ณ ตอนนี้ที่คุณปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้ว ความรู้สึกดีๆของคุณที่เคยเกิดขึ้น ความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้กับคนรอบข้าง มันมากมายเหลือเกินนะคะ มันทำให้คนรอบข้างของคุณก็มีความสุข แล้วคุณมองเห็นความสุขในตัวคุณเอง แล้วคุณก็แผ่ขยายความสุขตรงนั้นไปให้คนรอบข้างด้วย นี่แหละค่ะ คือความสุข ที่คุณมีได้ด้วยตัวเองนะคะ ใครหลายๆคนที่ เอาหัวใจตัวเองไปฝากให้คนอื่นดูแล แล้ววันหนึ่งคนอื่นดูแลไม่สามารถดูแลหัวใจของคุณได้ อันนั้นก็จะทำให้คุณผิดหวัง ต่อไปนี้คุณกลับมาดูแลหัวใจตัวเอง ให้มีความสุข แล้วเมื่อคุณมีความสุขแล้ว คุณสามารถดูแลคนรอบข้างได้อย่างเท่าเทียมกัน โดยที่ไม่ได้หวังผล ให้คนรอบข้างมาดูแลคุณเลย เพราะคุณจะมีพลังเต็มที่ที่จะไปดูแลเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ ยังไงแล้วชาวเมถุน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีพลังใจรักตัวเอง คุณก็สามารถ เอาความรักของตัวเองแบ่งปันให้ผู้อื่น แล้วก็ดูแลผู้อื่นได้อย่างเต็มที่นะคะ ขอให้ชาวเมถุนโชคดี แล้วก็มีพลังใจในการใช้ชีวิตต่อๆไปด้วย สวัสดีค่ะ